8 พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหรติ เชตะวะเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตตะโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติ ภะทันเตติ เต ภิกขุ ภควโต ปัจจัสโสสุง ภควา เอตทโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุติตายะ ปริจิตายะ สุสมารัตถายะ เอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเม เอกาทัสสะ สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุจตินะปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินัสสะอัคคิวาวิสังวาสัทธังวากมติ ตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติ อสัมมุลโหกาลังกะโรติอุตริงอปติวิชันโตพรัมหมาโรคูปโคโหติ เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะ ภาวิตายะพหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนัตถิตายะ ปาริจิตายะ สุสมารัตถายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปานาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคลาเวลาอัพยาปัชฌานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิสัพ อิเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพอิทิโยเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนาริยาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตะเมหิทัสสหากาเรหิติสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรติมายาทิสายาสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายาสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขี อัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาสัตตาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาปานาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ Sabbe uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปณิหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาปุคลาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาปัจฉิมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาอุตรายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพพาทักขินายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ Sabbā puratthimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uparimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
Sabbe uttarāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
Sabbe puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisā manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti. Sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjetvā apīḷanāya, upaghātaṃ vajjetvā anupaghātena, santāpaṃ vajjetvā asantāpena, pariyādānaṃ vajjetvā apariyādānena, vihesaṃ vajjetvā avihesāya, sabbe sattā averino hontu mā verino sukhino hontu mā dukkhino sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe sattā mettāyatīti mettā taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto sabbabhayapādapayiruddhānehi muccatīti vimutti. Mettā ca cetovimutti cāti mettācetovimutti. Mettābrahmavihārabhāvanā niṭṭhitā.